สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกก็เว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวของนักเตะภายในทีมของเราคนหนึ่ง ที่ในตอนนี้อาจจะไม่เป็นที่ชอบใจของเพื่อนๆบางท่านมากนัก กับทางนาบีเกอิต้านั่นเอง เขาย้ายมาจากอาเบไลป์ซิกมาด้วยสนนราคามหาศาลถึง 52.75 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 และเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกันก่อนเลยว่า ค่าตัวที่เยอะขนาดนั้นได้นำมาซึ่งความคาดหวังที่สูงลิ่วตามมาในตัวของเขาด้วย อย่างไรก็ตามผลงานตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมาของทางเกอิต้ากับลิเวอร์พูลนั้น ยังไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่เหมือนสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับทางไลป์ซิก ส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยเรื่องสภาพความฟิตและอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขาแทบจะตลอดจนไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง และส่งผลเป็นลูกโซ่ไปถึงฟอร์มการเล่นของเขาด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหาโอกาสไปแจ้งเกิดอีกครั้งกับทีมใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแอตเลติโกมาดริดทีมแชมป์ลาลีกาทีมล่าสุด ตามการรายงานข่าวจากอาร์สสื่อชื่อดังแดนกระทิงดุก็ได้ระบุว่าเกอิต้าได้ถูกเสนอไปให้กับตราหมีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายก็โดนทีมของดิเอโกซิเมโอเน่ตอบปฏิเสธกลับไป ทว่าหากเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของดีลนี้จะพบว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นคนเสนอขายนักเตะไปให้กับแอตเลติโกมาดริดแต่อย่างใด หากแต่เป็นความพยายามของทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาที่เป็นคนเดินเรื่องนี้โดยพลการ ด้านเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของสโมสรก็ออกมายืนยันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวเยอร์เก้นคล็อปเองยังคงไว้วางใจในตัวเขาและต้องการใช้โอกาสพิสูจน์ตัวเองต่อไป ดังนั้นปัญหาที่เกอิต้าต้องเผชิญอยู่ในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นความพยายามในการปล่อยข่าวว่าเขามีปัญหากับคล็อปหรือการเล่ขายเขาไปให้กับสโมสรอื่น จึงล้วนแล้วแต่มาจากเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาทั้งสิ้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับกองกลางของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพเพิ่มเติมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง มันชัดเจนอยู่แล้วว่าทีมของเรามีความจำเป็นจะต้องซื้อมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่เข้ามา หลังจากจอร์จินิโอ ไวนาลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนกำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปตอนหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้ การเสียนักเตะตัวหลักที่ลงสนามให้กับทีมแบบแทบไม่ได้พักเลยอย่างไวนาลดุม ย่อมจะส่งผลกระทบไม่มากก็น้อย และเป็นจุดที่เยอร์เก้นคล็อปจะให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก นั่นทำให้เราตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาในตำแหน่งดังกล่าว และหนึ่งในนั้นก็คืออีฟ บิสซูมามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางไบรตันที่เราให้ความสนใจมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากลิวมาเมื่อปี 2018 บิสซูมาก็ได้พัฒนาฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาตามลำดับ จนกลายมาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกและเนื้อหอมอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้ มันเป็นที่เชื่อกันว่านอกจากลิเวอร์พูลจะอยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองแล้ว ทางอาร์เซนอลเองก็เป็นอีกสโมสรที่อยากได้ตัวบิสซูมาไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางด้วยเช่นเดียวกัน ทว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเกิดศึกแย่งชิงตัวนักเตะแบบนี้ ก็ทำให้ไบรตันมองเห็นเป็นโอกาสในการจะขยับค่าตัวของนักเตะ จากเดิมที่เคยตั้งเอาไว้ที่ 30 ล้านปอนด์ขึ้นมาเป็น 40 ล้านปอนด์และในตอนนี้ขยับไปแตะระดับ 50 ล้านปอนด์แล้วด้วยซ้ำตามการรายงานข่าวจากทางแอนฟิลด์เซ็นทรัลสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ระบุว่าผู้บริหารของสโมสรมองว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นแพงเกินความเป็นจริงไปมากและได้ถอนตัวจากดีลนี้แล้ว ทั้งนี้ทีมงานซื้อขายของสโมสรไม่ได้มีปัญหากับการต้องทุ่มเงินระดับ 50 ล้านปอนด์กับนักเตะคนเดียว แต่พวกเขาเชื่อว่าเงินจำนวนเท่านี้สามารถหานักเตะฝีเท้าที่ดีกว่านี้มาเสริมทีมได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องแผงมิดฟิลด์ของเราอีกเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นเป้าหมายใหม่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หากสามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้จริง เมื่อทางแอนฟิลด์เซ็นทรัลอีกเช่นเดียวกัน ก็ได้รายงานข่าวอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เบนเป้าหมายมาที่นิโคโล บาเรลล่ามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางอินเตอร์มิลาน เขาเป็นแกนหลักสำคัญในแผงกองกลางของอินเตอร์ ชุดคว้าแชมป์สกูเดโตฤดูกาลล่าสุด แต่อนาคตของเจ้าตัวในเวลานี้กำลังเกิดความไม่แน่นอนจากความเปลี่ยนแปลงภายในสโมสร การก้าวลงจากตำแหน่งแบบสุดช็อกของอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือใหญ่ของเนรัสซูรีทั้งที่เพิ่งนำทีมคว้าแชมป์มาแบบหมาดๆแต่มีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกับสโมสรในเรื่องแผนการทำทีมในอนาคต ก็ได้สร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดขึ้นเป็นวงกว้าง นั่นเป็นเพราะสถานการณ์ด้านการเงินของอินเตอร์ ที่จำเป็นจะต้องปล่อยตัวนักเตะสตาร์ดังบางรายออกจากสโมสรไป เพื่อหาเงินมาพยุงสถานะทางการเงินของทีมในห้วงเวลานี้ บาเลล่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะถูกขายทิ้งออกจากทีมไป หลังมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะของเขาสูงลิ่วถึง 58.5 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ของอินเตอร์เองที่ก็ร้อนเงินอยู่ด้วยทำให้แม้พวกเขาจะไม่เต็มใจจะลดค่าตัวลงมามากนะแต่มันยังพอเหลือช่องว่างให้สามารถเจรจาต่อรองให้ลดตัวเลขลงมาอยู่ในช่วงที่เหมาะสมได้ ทว่าในเคสของบาเลล่าเองก็จะคล้ายคลึงกันกับบิสซูมาเพราะลิเวอร์พูลจะต้องออกแรงแย่งตัวเขากับทางอาร์เซนอลที่อยากได้ตัวนักเตะวัย 24 ปีรายนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของนักเตะภายในทีมอีกคนหนึ่งที่มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ในช่วงที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คือทาคุมิ มินามิโนะสตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นที่เราได้ปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมายาวไปจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ในตอนนั้นมันเป็นการปล่อยยืมนักเตะโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดซึ่งหมายความว่ามินามิโนะจะได้กลับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แน่นอนหลังสิ้นสุดสัญญายืมตัวดังกล่าวทว่าล่าสุดดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะทางเซาท์แฮมป์ตันก็อยากได้ตัวมินามิโนะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลหน้าและเตรียมเปิดฉากการพูดคุยกับทางลิเวอร์พูล ตามการรายงานข่าวจากแฮมเชียร์ไลฟ์ก็ได้ระบุว่าดาวเตะวัย 26 ปีเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยเช่นเดียวกันแต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้พูดคุยกับทางลิเวอร์พูลถึงการย้ายทีมแบบถาวร ในตอนนี้มินามิโนะกำลังกลับไปประเทศบ้านเกิดที่ญี่ปุ่นและเพิ่งจะระเบิดฟอร์มยิงไป 2 ประตูช่วยให้ทีมถล่มเอาชนะเมียนมาแบบขาดลอยถึง 10-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งนี้เจ้าตัวก็ตั้งใจจะกลับมาพูดคุยกับผู้บริหารของสโมสรและรวมถึงกุนซือใหญ่อย่างเยอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับอนาคตของเขาเมื่อเดินทางกลับมาถึงประเทศอังกฤษในเดือนหน้า อย่างไรก็ตามรายงานข่าวเดียวกันก็ยังอ้างต่อไปอีกด้วยว่าทางฝั่งทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็เปิดกว้างสำหรับการขายนักเตะหากได้ค่าตัวเกินกว่าที่ซื้อเข้ามาที่ 7.25 ล้านปอนด์และเชื่อว่าอาจจะสามารถดันค่าตัวของเขาขึ้นไปได้ถึงเท่าตัวที่ตัวเลขราว 15 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวประชาสัมพันธ์ให้ไปร่วมสนุกเพื่อชิงเสื้อของลิเวอร์พูลลิขสิทธิ์แท้ของสโมสรพร้อมลายเซ็นของดีโอโก้ โชตาสตาร์ดังทีมชาติโปรตุเกส ก่อนอื่นเลยผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้ไม่ใช่ว่าทางช่องของเราเป็นคนจัดขึ้นมาแต่อย่างใดหากแต่ผมไปเจอมาในเพจของเมืองนอกจึงได้นำมาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้ไปร่วมสนุกกันเพื่อใครหากมีโชคก็อาจจะได้ของขวัญล้ำค่าที่จะหาจากที่ใดไม่ได้อีกแล้ว สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากการเปิดช็อปออนไลน์อย่างเป็นทางการแห่งใหม่ของสโมสรในตะวันออกกลางที่ร่วมมือกับทางเว็บไซต์ This is Anfield แล้วก็มาแจกเสื้อพร้อมลายเซ็นของทางโชตา วิธีการร่วมสนุกนั้นก็ง่ายมาก โดยเพื่อนๆ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อของที่ช็อปอะไรให้มากมาย เพียงแค่ทำตามขั้นตอนที่ผมจะอธิบายโดยละเอียดในคลิปนี้ ก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมชิงรางวัลดังกล่าวแล้ว อย่างแรกเลยก็คือเพื่อนๆ แค่ต้อง repost แคมเปญดังกล่าวของทาง This is Anfield ไปที่หน้าฟีดของตัวเอง ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์แปะเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เข้าไปกดติดตามหน้า Instagram ของทาง This is Anfield และ Instagram ของร้านค้าปลีกของสโมสรในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เปิดขึ้นมาใหม่ ซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ และรวมถึงรายละเอียดเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็แค่รอให้เทพีแห่งโชคมาประทานพรให้กับเรา ให้ได้รับสุ่มเป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมดังกล่าว โดยกิจกรรมนี้จะร่วมสนุกได้ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2021 และจะมีการประกาศผลทางอินสตาแกรมของ This is Anfield ต่อไป ขอให้โชคดีกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ